มาครับทุกคนวันนี้เราพาทุกคนนะครับมาอยู่กับ Massey Ferguson นะครับสำหรับคันนี้ สี่สี่ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู การทำงาน ลงผานสามนะในแปลงลูกรัง อืม เป็นคันที่สองนะสำหรับที่นี่นะครับสำหรับ Massey Ferguson นี่ คันแรกที่เราไปถ่ายนะเป็น สามเก้าศูนย์ สำหรับคันนี้นะเป็นสี่สี่ศูนย์ ลูกรังนะ ผานสามซะด้วย ไถแปลงหินซะด้วยนะแปลงนี้ เป็นดินลูกรังล้วนๆเลย ดินแข็งมาก นานๆจะได้เจอสักทีนะสำหรับเมสซี่เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าสวยงามเลยนะ หลายๆคลิปนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมพาไปดู Massey Ferguson นะสามเก้าศูนย์นะคันนั้น เสียงแน่นดีเหมือนกันนะครับ อันนี้สี่สี่ศูนย์นะครับ ลงผานสามวันนี้ ไม่เต็มไม้เท่าไหร่นะครับก็โอเคนะครับเพราะว่าดินค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ แปลงนี้ ยิงนิ่มๆกันเลยครับ ถือว่าโอเคเลย โอ้ได้ยินเสียงนี่หิน ผานโดนหินนะครับ อย่างนี้ก็หินค่อนข้างเยอะเหมือนกัน วิ่งกันนิ่มๆเลยนะเสียงนี่นิ่มมากเลย รับนะ วงใหญ่มาก ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะพาทุกคนมาดูการทำงานของ Massey Ferguson นะ สี่สี่ศูนย์ คันนี้นะครับ ลงผานสามนะกับดินลูกรังแข็งๆแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะสำหรับ สี่สี่ศูนย์ หรือการลงงานผานสามกับดินลูกรังเตรียมดินนะครับค่อนข้างที่แข็งเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ